ฟังธรรม วันนี้เป็นวันพระ เดือนสิบเอ็ดขึ้นแปดค่ำ ใกล้จะออกพรรษาปวารณาแล้ว ความจริงนะ เข้าพรรษาหรือออกพรรษาเนี่ยก็เป็นได้เพียงสมมุติ สำหรับวันคืนปีเดือนก็ของเก่านั่นแหละ แต่ว่าตามระเบียบของทางพระ ท่านว่าอยู่การฝน หน้าฝนมาไปไหนลำบาก ตั้งแต่ครั้งพุทธเจ้านั้น ไม่มี รถไม่มีเครื่องบิน เหมือนอย่างสมัยนี้ จะไปไหนก็มีแต่เดินไป ท่านผู้มีฤทธิ์ท่านก็เหาะไปเท่านั้นแหละ ผู้ไม่มีฤทธิ์ก็มีแต่เดิน เศรษฐีก็นั่งรถม้า นั่งรถเทียมด้วยม้าเท่านั้นแหละไปอ่ะ เพราะฉะนั้นอาการที่เรา ได้เกิดมาในชาตินี้นะ ก็นับว่าเป็นลาภอย่างหนึ่ง ที่เราได้รับความสุข จากธรรมชาติ ทั้งหลายที่มนุษย์เราปรับปรุงขึ้นมา ใช้สอย ถนนหนทางอะไรก็ สะดวกสบาย ก็เพราะเหตุว่า วิทยาศาสตร์มันเจริญเครื่องทุ่นแรงมันมาก เพราะนั้นทำถนนทางอะไรมันก็ทำได้อย่างรวดเร็ว อย่างนี้ ยานพาหนะ ก็มีเยอะแยะ ที่บุคคลผู้มีสตังค์แล้วก็ได้อาศัยขับขี่ไป สู่ทิศต่างๆที่ประสงค์จะไป แต่คนส่วนมากนะ เมื่อได้รับความสะดวกสบายอย่างนี้แล้วก็มักจะลืมตัว ไปติดอยู่ในความสุข พอประมาณเท่านั้นเองนะส่วนมาก ไม่ได้คิดถึงว่าความสุขพอประมาณเหล่านี้เราจะได้รับไปถึงไหนกัน อ่า อย่างนี้ ถ้าเราพูด ทวนกระแสจิตเข้ามา ภายในนี้แล้วมาดำริตรีตองดู ก็จะ รู้ได้เลย ว่าความสุขเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนจริงๆ อย่างนี้ เช่นอย่างว่า อยู่ดีๆบางทีก็เกิดสงครามขึ้นมา รบพุ่งกันแล้วก็บ้านแตกสลายขาด เอา อะไรอะไรก็ชิบหายไปหมด นั่นแหละหมายถึงความสุขชั่วคราวมัน มันย่อยยับไปแล้ว อืม มันเนี่ยบางทีอยู่ดีๆเกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมา อะไรอะไรก็หมดเนื้อหมดตัว มีอยู่ถมไป เมื่อไม่ถูกใครแล้วก็คนนั้นก็ไม่ค่อยรู้สึก เมื่อมันถูกเข้ามาแล้วนั่นนะมันถึงได้รู้สึก อย่างรุนแรงนะ เรื่องความวิบัติต่างๆหมู่นี้ บางทีก็น้ำท่วมอย่างขนาดใหญ่ พาดพาเอาบ้านเรือนพังพินาศชิบหาย วัวควายสัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็จมน้ำตาย หมู่นี้มีอยู่เกือบให้ว่ามีอยู่ทุกปี อีก นอกจากประเทศไทยประเทศอื่นบางประเทศยิ่ง ประสบกับภัยเหล่านี้ อย่างร้ายแรงมากทีเดียว อันนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่าโลกอันนี้นะมันมีทั้งคุณมีทั้งโทษ ไม่ใช่มีแต่คุณอย่างเดียว แล้วก็ไม่ใช่มีแต่โทษอย่างเดียว มีทั้งคุณทั้งโทษเลยทีเดียว สำหรับผู้มีปัญญาแล้ว ก็จะไม่หลงติดอยู่ในความสุขพอประมาณเหล่านี้ โดยมาคิดเห็นว่าการที่ตนได้รับความสุข อยู่ในโลกอันนี้น่ะมันก็เป็นผลบุญที่เราได้ทำมาแต่ชาติก่อน มันติดตามมาส่งผลให้ อ่า บัดนี้ถ้าหากว่าในชาตินี้เราไม่ทำบุญสืบต่อ หากว่าบุญเก่านี่หมดลง ไปโลกหน้าก็หาความสุขไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขดังนี้ ตามพุทธภาษิตนี้ แสดงว่าคนเราจะมีความสุขได้ในขั้นใดๆก็ดี อาศัยบุญกุศลแท้ๆ บางคนก็ลืมบุญอย่างว่านั่นแหละบางคนก็ไม่เชื่อบุญซ้ำเลย บุญแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้มาครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว บางคนเข้าใจผิดว่ามันเกิดตามธรรมชาติของมัน รูปร่างกายอันนี้นะไม่ใช่บุญทำกรรมแต่งอะไร นี่ บางคนก็เห็นไปอย่างนี้ก็มี ผู้ที่เห็นเช่นนี้แล้ว มันก็ไม่ทำบุญแหละเพราะมันไม่เชื่อว่าบุญนั้นจะมาแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้ เป็นอย่างนั้น ผู้มีความเห็นเช่นนั้น ก็แสดงว่าไม่เชื่อไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการสั่งสมบุญเท่านั้นจะนำมาซึ่งความสุข นี่นะ ทีนี้ ถ้าตีความหมายออกไปให้ชัดๆคำว่าการสั่งสมบุญนี่ก็คือการสั่งสมความดี นั่น การทำความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เอ้านั่นก็ยังไม่ชัดบัดนี้ก็ต้องตีความหมายไปอีกทำความดีนั้นทำอย่างไรบ้าง จึงจะเกิดเป็นบุญกุศลขึ้น เราทำความดีนี่หมายถึงว่าเราทำในสิ่งที่ มันเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น นั่นแหละเมื่อเราทำสิ่งใดลงไปแล้วมันให้เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น อันนั้นแหละท่านเรียกว่าทำความดี บัดนี้ การทำความดีที่ให้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น นั่นก็ยังมี ส่วนจำแนกแจกออกไปอีกทีหนึ่ง การทำความดี ก็หมายความว่าการที่เราให้ สิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้อย่างนี้แหละ หรือว่าเราให้ที่อยู่แก่บุคคลที่ควรให้นี่ นั่นนะหรือว่าเราให้ยุกยา แก่บุคคลที่ควรให้ อย่างนี้นะหรือให้ผ้านุ่งผ้าห่ม อืม หมู่นี่ บัดนี้พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า เนี่ยการให้นี่ ก็ หมายความว่าการให้แก่ ท่านผู้ มีกุศลคุณงามความดีสูงส่งอยู่ในตน หรือว่าท่านผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ตัณหาทั้งหลายนั่นนะ การให้อย่างนั้นนะท่านว่ามีผลมาก การให้แก่บุคคลทั่วๆไป หมายเอาบุคคลที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย เช่นคนทุกข์คนจนคนอนาถาอะไรหมดนี่นะ มันก็มีผลน้อย เพราะเหตุว่าคนเหล่านั้นไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย อุปมาเหมือนอย่างที่ดินที่ไม่มีรสชาติ บุคคลไปปลูกพืชอะไรลงไปก็ไม่งามนะ ถึงแม้มันจะเกิดขึ้นมันก็ไม่งอกงามเพราะว่าดินนั้นมันจืด มันไม่มีรสมีชาติ นั่นแหละเทียบ ได้กับบุคคลผู้ให้ทานแก่ บุคคลผู้ ไม่มีบุญหรือมีบุญน้อย ดังกล่าวมานั่นแหละ มันก็มีผลน้อยเหมือนกับปลูกพืชลงในดินที่ไม่มีรสมีชาติ การที่บุคคล ได้ให้ทานแก่ท่านผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้มีบุญมาก ผู้ ทำอาสวะกิเลส ให้หมดไปสิ้นไปได้ อันนั้น ท่านว่ามีผลมาก ดังนั้นที่พระศาสดาทรงสรรเสริญ คุณแห่งพระสงฆ์ ว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกอันประเสริฐในที่นี้ ก็หมายเอาพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรง แต่งตั้งบัญญัติไว้ โดยเคร่งครัด ปฏิบัติทางจิตใจเจริญสมถะวิปัสสนา เพื่อละราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิต่างๆให้น้อยเบาบาง ออกไปจากจิตใจจนกว่ามันจะหมดสิ้น อย่างนี้ท่านจึงเรียกว่า พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดี เรียกว่าปฏิบัติเพื่อละกิเลสบาปธรรม ให้หมดไปสิ้นไปจากจิตใจเนี่ยคำว่าปฏิบัติดีนั่นนะ พระสงฆ์เหล่านี้พระศาสดาทรงเปรียบเหมือนกับเนื้อนาที่ดี เนื้อนาเนื้อสวนที่ดีที่มีรสชาติ เมื่อบุคคล ต้องการบุญ ถวายทานในพระสงฆ์ดังกล่าวนี้ ก็จะมีผลมากมีอานิสงส์มาก พระพุทธเจ้าก็ทรง แสดง เครื่องอุปมาอุปมาเปรียบเทียบเหล่านี้ อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตอนที่เสด็จขึ้นไปแสดงพระอภิธรรม โปรดพุทธมารดานั้น นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้มีราคะโทสะโมหะเป็นโทษ เพราะฉะนั้นทานที่ให้ แก่ท่านผู้ สิ้นอาสวะกิเลสจึงมีผลมาก ดังนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะจงพากันพิจารณาเอา นี่หมายความว่า เมื่อเราจะบริจาคทาน วัตถุสิ่งของอันใด ก็ให้ยกขึ้นจบศีรษะ แล้วอธิษฐานว่าการให้การบริจาคจากทานครั้งนี้ข้าพเจ้าขอ ถวายบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผู้ประเสริฐในโลก นั่นนะ ด้วยอำนาจแห่งผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏฏะสงสารนี้ นี่ขอให้พากันนึกคิดอธิษฐานจิตถึง พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกนั้น แสดงว่าทานที่เราให้นี่เราอุทิศต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ท่านทรงพระคุณอันประเสริฐนั้น แต่มีสมมุติสงฆ์เป็นผู้รับแทน นี่ให้พึ่งพากันเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเหตุให้เราได้ รับผล มากตามสมมาสมควรทานการให้การบริจาคนี้ นอกจากการให้ทานวัตถุสิ่งของไปแล้ว เราก็ให้อภัยทานอีกด้วย คำว่าให้อภัยทานนั่น หมายความว่า ใครมาล่วงเกินเรา ด้วยกายวาจา ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี เราให้อภัยไปเลย เราไม่ถือโกรธถือเกลียด แม้ว่าเขาจะนินทาลับหลังก็ตาม เมื่อมีใครมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็ให้อภัยเขาไป ไม่ต้องไปคิดแก้แค้นกัน หรือว่าเขาจะมาแสดงกิริยาหยาบคาย ต่างๆต่อหน้าต่อตาของเราเอง เราก็ไม่เอาเรื่อง ไม่ตอบโต้ในทางที่ไม่ดี พูดง่ายๆว่า เขาพูดไม่ดีมาต่อเราเราพูดดีต่อเอา นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า พระเจ้าทรงสอนอย่างนี้ เขาแสดงอาการโกรธต่อเรา เราไม่แสดงอาการโกรธตอบ เราเจริญเมตตาจิตนู่น ตอบเอา เวรมันถึงไม่มี ถ้าหากว่า เขาโกรธมาเราก็โกรธตอบไปเนี่ยมันก็เป็นเวรกันแหละแบบนี้นะ เวรมันก็ผูกพันกันไป ขึ้นชื่อว่าเมื่อบุคคลมีเวรแล้วนั้นหาความสุขไม่ได้ จะไปเกิดในภพไหนชาติไหน ก็ต้องประกอบไปด้วยเวร เป็นอย่างนั้น ดังนั้นน่ะทุกคนขอให้พากัน กลัวต่อกรรมต่อเวรไว้ให้ได้ อย่า อย่าไปยอมสร้างกรรมสร้างเวร ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในตน แม้น้อยหนึ่งก็อย่าไปสร้างมันเรื่องกรรมเวรนี่นะ ให้อธิษฐานในใจไว้อย่างนี้ เพราะว่าบุคคลผู้มีกรรมมีเวรนี่นะมันเป็นทุกข์อยู่ในโลกอันนี้นะ ดังที่เราจะ เห็นได้ กับบุคคลบางคนนะ ที่มีเวรตามมาสนอง มีแต่ความวิบัติ ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไปได้ พอเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้หน่อยหนึ่งเอ้า ความวิบัติมาถึงแล้ว อย่างนี้แหละ ทั้งนี้ก็เพราะกรรมเวรแต่หนหลังนั่นแหละ มันตามมาสนองเอา บางคน อยู่ดีๆเนี่ย ทำมาหากินตามปกติธรรมดา อ้าวบางทีก็ไปขัดผลประโยชน์กับใครต่อใครบ้างเข้า อ้าวฝ่ายหนึ่งเกิดพยาบาท วางแผนฆ่าให้ตายลงไป หมู่นี้นะ มันล้วนตั้งแต่เป็นเวรแต่หนหลังทั้งนั้นแหละตามมาสนองเอา คนเราไม่ใช่ว่าจะไปฆ่ากันได้ง่ายๆถ้าไม่มีกรรมมีเวรมาบันดาลนะ เพราะ คนเรานี่มันก็มีบุญกุศล ติดตามมารักษา บุญกุศลมาแต่งตาหูจมูกลิ้นกายอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้ บุญกุศลที่เราทำมาแต่ชาติก่อนนู่นนะ เมื่อมันมาแต่งอวัยวะต่างๆนี้ให้แล้วมันก็ยังรักษา ไม่ให้ตายก่อน รักษาชีวิตนี้ให้ ยืนยาวนานมาตามกำลังของบุญ ที่บุคคลกระทำไว้ ผู้ใดได้ทำบุญกุศลไว้น้อย มันให้ผลมาหมดเขตของมันแล้ว ชีวิตนี่ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ต้องตาย ผู้ใดได้สั่งสมบุญกุศลมาแต่ชาติก่อนนั้นมาก อย่างนี้บุญกุศลนั้นมันก็ตามรักษาชีวิตนี่ให้มีอายุยืนยาวนานไป จนตลอดถึงอายุไขของยุคหนึ่งหนึ่ง อายุไขของในยุคนี้ของคนในยุคนี้ มันก็มีอยู่เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเองเนี่ย แต่ถ้าผู้ใดอยู่เลยนั่นไปก็เรียกว่า สังขารร่างกายก็ทรุดโทรมไปแล้วใช้งานอะไรก็ไม่ค่อยได้ดอก มันเป็นไปตามยุคตามสมัยมัน แต่สมัยครั้งพุทธเจ้านั่น คนมีอายุยืนร้อยปีเป็นอายุไข แต่ว่าผู้ที่มีชีวิตอยู่เลยร้อยปีไปก็มี ถึงร้อยยี่สิบปีร้อยสี่สิบปีนู่นก็มี แต่ครั้งพุทธเจ้านะ แม้ในยุคปัจจุบันนี้ก็มี คนมีอายุยืนถึงร้อยปีหรือว่าร้อยกว่าปีนี้ก็มีอยู่ แต่แล้วมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไรหรอก <coughs> มันก็อยู่รอวันเวลาไปเท่านั้นเองแหละ เราจะทำคุณงามความดีอะไรได้ เราจะสั่งสมบุญกุศลอะไรให้มากได้ก็ ในระหว่างที่ อายุ อยู่ในระหว่าง นับตั้งแต่ ยี่สิบปีขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบห้าปีนี่แหละ นี่แหละ ระยะนี้หรือว่าหกสิบกว่าปีนี้ ผู้สุขภาพดีก็ อาจจะไปถึงเจ็ดสิบห้าปี นั่นก็ยังทำกุศลคุณงามความดีอะไรได้อยู่ <coughs> อันนี้ให้พากันเข้าใจ ที่เรามีชีวิตอยู่มาได้นี่เพราะอาศัยบุญเก่าที่เราทำ มาแต่ก่อนแท้ๆอาศัย แต่ชาติก่อนนั้นได้ให้ข้าวน้ำโภชนะอาหารเป็นทาน บุญกุศลอันนี้มาตกแต่งให้มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่ให้สู้ผอม การที่เรามีอายุยืนยาวนานมา ไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนอันนี้อานิสงส์ศีล แต่ชาติก่อนได้รักษาศีลห้าไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์ทรมานหรือให้ล้มให้ตาย นั่นแหละ เมื่อบุคคลเป็นผู้รักษาศีลไม่ทำบาปแล้วอย่างนี้นะ มันก็ไม่มีบาปอะไรติดตามมาตัดรอนชีวิตที่ให้ตายแต่ยังหนุ่มยังแน่น อ่า นั่นแหละผู้มีอายุยืนไปจนถึงอายุไขเนี่ยแสดงว่า ไม่มีกรรมเวรแต่หนหลังตามมาสนองเอา ไอ้ผู้ที่อยู่ไปไม่ถึงอายุไขเนี่ย แสดงว่ามีกรรมชั่วเวรชั่วแต่ ที่ตนได้ทำมาแต่ชาติก่อนนั้นมันตามมาตัดรอนเอา ให้ตายไปเสียก่อนที่จะถึงอายุไข อันนี้ให้พากันสังเกตดูนั่นแหละคนเรามันถึงได้มีอายุยิ่งหย่อนกว่ากัน ไม่เสมอกัน ก็เพราะว่าต่างคนต่างทำกรรมดีกรรมชั่วมา ไม่เท่าเทียมกันเลย บัดนี้กล่าวถึงสรุปใจความแล้วว่า พระบรมศาสดาทรงมีพระประสงค์ ให้พุทธบริษัทนั้นเพียรละบาป ออกจากกายวาจาใจของตนให้มันหมดสิ้นไปเลย อย่าให้มันติดตามสนองไปในชาติหน้าต่อไป แล้วทรงพระประสงค์ ให้พุทธบริษัทนั้นสั่งสมบุญกุศล ให้เกิดให้มีขึ้นในตนโดยความไม่ประมาท ตลอดชีวิตของตน แล้วก็ทรงมีพระประสงค์ให้เพียรพยายามชำระจิตของตน ให้ ผ่องใสสะอาดปราศจากกิเลสบาปธรรมกรรมอันชั่วช้าลามกต่างๆอย่าให้ มันหมักดองอยู่ในจิตใจนั้นต่อไป <coughs> อันนี้เป็นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่มาตรัสรู้ในโลกนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นแหละเมื่อได้สดับตรับฟังกันแล้ว ขอได้พากัน ตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ การทำบุญกุศลไม่ใช่ว่าได้ บุญตั้งแต่เพียงให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้น แม้เรากราบเราไหว้เราสักการะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยกายวาจาใจอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศล อันนี้นะ เรานั่งสมาธิภาวนา สำรวมจิตใจให้แน่วแน่ลงไป แม้จะไม่ได้นานก็ตามนะ ขอให้ ทำใจให้มันสงบลงได้ อย่าให้ใจมันไปยึดถือ เรื่องต่างๆภายนอกไว้ ให้มันสงบลงอยู่ภายในนี่ อยู่ชั่วระยะหนึ่ง ก็นับว่าได้บุญได้กุศลไม่ใช่น้อย แต่ถ้าหากว่าทำใจให้สงบไปได้นานๆเท่าไรยิ่งได้บุญหลาย อันนี้เราไม่ได้เสียเงินเสียทองแม้แต่บาทเดียวเลย แต่เราก็ได้บุญมากๆ ผู้ใดขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านแล้ว ก็ย่อมได้ประสบบุญกุศลมากมาย อันนี้แหละคำว่า สั่งสมบุญกุศลนะ อย่าไปหมายเพียงแค่ว่า ให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้น จึงเรียกว่าสั่งสมบุญ ถ้าไม่มีสิ่งของอะไรจะให้ทานแล้ว ถือว่าตนไม่ได้ทำบุญ คนส่วนมากมักจะเห็นไปอย่างนั้นเนี่ย แท้ที่จริงแล้ว เราประพฤติดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่นะ เราได้บุญอยู่ทุกเวลาไปเลย เราทำดีพูดดีไปนะ เราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น ดังกล่าวมานั่นแหละ แล้วการพูดการจาของเราก็พูดแต่ใน ความจริง เรื่องไม่จริงไม่เอามาพูด ไม่เจตนาพูดเท็จ เจตนาพูดแต่คำจริง ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้ใครแตกร้าวสามัคคีกันพูดแต่คำ สมานไมตรีจิตต่อกันและกัน เช่นอย่าง เห็นเพื่อนฝูงทะเลาะวิวาทกันอย่างนี้ เราก็ไม่เข้าข้างใคร เราพยายามไปไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจให้เขาปรองดองสามัคคีกัน แทนที่เราจะไปถือหางข้างหนึ่งแล้วเกลียดชังอีกข้างหนึ่ง อย่างนี้นะไม่ถูกต้อง เรียกว่าไม่เป็นธรรม อ่า เป็นอย่างนั้น เราต้องทำใจเป็นกลาง พยายาม เกลี้ยกล่อมให้เขาปรองดองสามัคคีกันให้ได้ นี่วาจาอย่างนี้มันล้วนแต่เป็นบุญกุศลนั่นแหละ ผู้ใดใช้ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมา แล้วคำหยาบโลนต่างๆนานามันนี่อย่าเอามาใช้กันเลย ด่าพ่อล่อแม่ด่าโคตรด่าวงอะไรกันหมู่นี้ ใช้พูดตั้งแต่วาจานิ่มนวลอ่อนหวานต่อกันและกัน ก็อย่างว่านั่นแหละ การที่มันจะใช้ วาจาอ่อนหวานนิ่มนวลต่อกันและกันได้อย่างนี้ก็เพราะว่า มันมาจากใจนู่น การที่บุคคลมาฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นลงไป ต่อบุญต่อคุณ อย่าให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในกิเลส อย่างนี้นะ การพูดจาปราศัยมันก็จึงอ่อนหวานอ่อนโยนได้ ถ้าปล่อยให้ความโลภความโกรธครอบงำจิตใจอยู่ เช่นนี้นะ มันจะพูดอ่อนโยนไม่ได้เลย อ่า นั่นแหละ เพราะกิเลสนั่นแหละพาให้พูดคำหยาบ เมื่อมันโกรธขึ้นมาในใจแล้วมัน กล่าววาจาอะไรออกไปมันก็หยาบโลนทั้งนั้นแหละ ต้องสังเกตดูอย่างนั้น เวลาใดใจไม่โกรธเนี่ยพูดดีคนเรานะ นิ่มนวลอ่อนหวาน ทีเมื่อเวลาความโกรธครอบงำจิตใจเข้ามาแล้วเอาแล้ว พูดอะไรออกไปไม่น่าฟังเลย เสียบแทงผู้อื่นให้เจ็บอกเจ็บใจ นี่หมู่นี้แหละ เพราะนั้นจึงว่าการทำความดีนี่นะ มันไม่ใช่แต่เพียงแต่ให้ทานเท่านั้น ให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้น เราให้อภัยทาน ไม่ถือสาหาความ ต่อกันและกันดังกล่าวมานั่นแหละ อันนั้นก็เป็นทานอันสูง เพราะฉะนั้นพึ่งพากันชำระจิตใจของตนให้เบาบางจากกิเลสบาปธรรม ทั้งหลายดังกล่าวมานั้น ก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้